สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าร้าน Auto Two Speed นะครับอยู่ตรงถนนบำรุงเมืองตรงผัดไทยประตูผีนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูหมวกกันน็อก ให้ลุงนะครับสักหนึ่งใบนะครับเป็นหมวกกันน็อกใบใหม่นะครับ เลยมาดูที่นี่นะครับว่าจะเอาแบบไหนดี สวัสดีครับ เยอะแยะมากมาย บิ เค วาย ที Fields เรียวเนี่ยเรียว ตัวนี้ไง ใช่ป่าวะ ที่ผมดูไว้เป็นเรียวแบบเปิดคางไว้ เมื่อกี้ได้ลองตัวเรียวสตอมไปนะครับ ปรากฏว่า ไซส์ใส่ไม่ได้นะครับไซส์ M เอ้ยไซส์ L เอ้ย เอ็กซ์ แอล ใส่ไม่ได้นะครับ ให้น้องไปหา เอ็กซ์ แอล ก่อนนะครับแล้วตัวนี้เป็น Index Index เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ไม่ได้นวมมันบีบเหลือเกิน ลองแล้ว อันนี้เป็นตัว Immortal Index นะครับที่พี่ขุนรีวิวไปตัวนี้ มันเป็นแบบ Full Face Immortal ที่แปลว่าอมตะ มันต้อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อ่ะมันถึงใส่พอดีนะโดยส่วนตัวแล้วผมว่า อยากได้ Storm เหมือนกัน Storm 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 เมื่อกี้ลองตัวไหนวะ M จ๋า มีสีอะไร สีขาวมีบอ ไม่มี ดำด้านเหรอครับนี่เหรอ ขอลองใส่ได้ไหม อยากรู้ว่า สอง เอ็กซ์ แอล มันจะเป็นยังไงไง สั่งซื้อออนไลน์กันได้ยังไงวะหมวกมันต้องลอง ไม่มาลองกันก็นี่ แย่เลย
ถ้าสั่งผิดไปก็ต้อง
ก็ต้องมาคืนเอง
คือเสียค่าส่ง
ดำด้านเหรอ
สีไหนก็สวย
ร้อนนะดิ
อ่ะ
ร้อน สีดำไง <laughs> เวลาอยู่กลางถนนแล้วมันร้อน
เดี๋ยวเหรอ
ความรู้สึกว่ามันร้อนไงอ้าว
แต่ว่าถ้าเสื้อเป็นสีดำอ่ะร้อนแต่หมวกไม่รู้อ่ะ
อ่ะ แล้วหมวกอ่ะไม่เคยใส่เหมือนกันเนี่ยเอออย่างเงี้ย มันจะมีเนื้อที่ให้แบบใส่แว่นใส่อะไร <laughs> สำหรับคน เป็นประมาณนี้ ของเรียว มีช่องลมตรงปากช่องลมบนนี้บนนี้ ช่องลมตรงไหนกัน โอ้ยแม่งร้อนเนาะ
ไม่โดดลงมาก็ตาย
เวลายกคาง กดตรงนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นเลย จนดังกึก จนดังกึก แล้วเวลาขี่มันมันล็อกมันล็อกเลยป่ะครับ
ล็อกเลยครับพี่
ไม่ไม่ไม่ไปใช่ไหม
ล็อกค่ะ ไม่ร่วงลงมาเพราะว่ามันมันมีล็อกของมันอยู่แล้ว
แต่มันจะมี ตัวล็อกนี่อยู่ แต่
ไม่ต้องไปกดมันก็ล็อกของมันอยู่แล้ว
ผมไม่แนะนำให้ใช้พี่
อ๋อ
ถ้าวันไหนพี่ลืมพี่กระตุกมันลงมาเนี่ยพังเลย
อ๋อก็ไม่ต้องไม่ต้องไปกดตัวนี้เอา
ใช่พี่มันล็อกอยู่แล้ว
มันล็อกของมันพอพี่ดันขึ้นไปมันก็แค่
ครับ
มีเสียงล็อกของมันอยู่แล้ว ตรงล็อกมัน
เวลาเปิดก็กดตรงนี้เนาะ
กดอ่า
ให้มันดังกึก
ดันขึ้นไปเออใช่ดัง ได้ไหม
น้ำเงิน
สีขาวไม่มีหรอ จริงจริง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจริงๆนะ
จริงเอาพี่เมื่อกี้เราขึ้นไปดูสีขาวไม่มีเนาะมีแค่ดำดำ
<laughs> มีแค่ดำด้าน
เหลือไม่กี่ใบแล้วด้วย
หรอ
แล้วหายากด้วย สอง เอ็กซ์ แอล
มันมีสีนี้สีเดียว เพราะของมันเข้ามาหมดแล้ว
แล้วพวกนี้มีอะไรหน้ากากยังอยู่ยังมีใช่ไหม
มีค่ะมี
นี่เวลาใส่มันต้องมันต้องฟิตใช่ไหมมันต้องฟิตระดับหนึ่งใช่ไหมครับหลวมมากไม่ดี
ใช่พี่แต่แต่เรียวมันฟิตอยู่แล้วพี่เรียวมันรับแก้มอยู่แล้วพี่
ใช่ผม เออผมเคยใส่เรียวเอา เรียวอะไรพิซึมตัวเก่าอะแล้วมันเป็นประหลอดลุงแล้วผมจะขี่กลางคืนแล้วมัน
อ๋อ
ไม่มีอะไรอะ
มันเลิกผลิตไปแล้วพี่ตัวนั้น
เมื่อผลิตนานแล้ว
ผมว่าใช่พี่ มันนานมาก
เท่าไหร่นะครับ
สองพันเก้า
สองพันเก้า
ใช่ช่วงเลย
อ้าวเชีย เออเนี่ยสอง เอ็กซ์ แอล แล้วมัน มันใส่แล้วมันสบายอะ
อันนี้คือว่าพี่เรียก ได้
หน้ากากสีใส
สายใช่พี่ดึงดึงไม่ได้ง้างแรงเลยพี่
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวมันหักพี่ง้างเลยง้างแล้วใส่ไปข้างหลังนะพี่ ใช่ง้างมา ดึง ต่างเลยพี่
อืมทำไมอ่ะ
ถ้าตัวนี้เปลือกมันจะใหญ่กว่าพี่ เปลือกมันใหญ่กว่า ใส่พอดีเลยนะพี่ เอ็กซ์
อ๋อนี่ไม่มี
ไม่มีของ
อันนี้เขาเรียกว่าแบบอะไรครับ
แบบครึ่งใบพี่คือว่าปิดหน้าต่างเป็นอย่างนี้ใช่
อ๋อครึ่งใบแต่กันลม
ใช่กันลมกันอะไร คือว่ามันไม่หลุดจากหัวแน่นอน
อ๋อ
พี่ใส่
เดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยมองไม่เห็น
ดูได้พี่ดูได้
อ๋อเป็นครึ่งใบ
ใช่
ก็เวลาล้มก็ว่ากันอีกทีคางเคิง
โอ้มันไม่หลุดอยู่แล้วพี่
ไม่หลุด
มันมันคางไม่กระแทกอยู่แล้วพี่คนล้ม
อันนี้เท่าไหร่นะครับ สองพันเก้า
อันนี้สองเก้าใช่ แต่มันลดถ้าจะลดได้อยู่พี่เดี๋ยวผมบอกสีให้ครับพี่
เออนี้ใส่สบายว่ะ
ใช่ แต่เรือฟองน้ำมันฟองน้ำมันใหญ่ด้วย
เค วาย ที ก็มีใหญ่สุดแค่
เอ็กซ์ แอล ใช่
คือ เอ็กซ์ แอล นี่เป็นมาตรฐานใช่ไหมมก
ใช่พี่
อยู่ที่ว่าบุฟองน้ำยังไงอะไรแต่ละรุ่นแต่ละ
ใช่ใช่ใช่ เป็นมาตรฐานคือว่าใส่กันคือมาตรฐานคือ เอ็กซ์ แอล นอกนอกจากหัวใหญ่จริงๆที่มันอ้วน อย่างเงี้ย
อืมอันเนี้ย
เอ็กซ์ แอล
ใส่ใส่สบายอีก ครึ่งใบมันต้องใส่สบายกว่าเต็มใบอยู่นะ
ใช่พี่ใช่เต็มใบบางคนมัน
<laughs> อึดอัด
อึดอัดไงพี่ใช่บางคน
น่าจะติดแว่นพี่นะ
ไม่ติดไม่ติด
เออไม่ติดด้วยอ่ะ
ใช่มันไม่ติดมันจะห่างจากจมูกลงมาเลยพี่
อันนั้นติดอ่ะ
อันนี้มันมันจะคับเลย
เนาะ
มัน มันแน่นอะ แต่เรียวอ่ะมันแน่นจริงพี่ฟองน้ำมันมาตรฐานนะ
เรียวเหรอฮะ
ใช่
อันนี้ของอะไรครับแบรนด์เค
เควาย ที
วาย ที ของประเทศอะไร
เป็นประเทศอะไรวะ
เยอรมันเหรอ
ไอ้เนี่ย ใช่ใช่น่าจะเป็นเยอรมัน
ดีโอพาร์ด ขอว่างหน่อยสิ อันนี้ฟิลเลเซอร์ น้ำหนักพันสี่ร้อยสิบ เบาหวอง เออ ใส่ได้ หมวกราคาประหยัดนะครับ อันนี้หน้ากากมันใส่ป่ะหรือดำอ่ะ พี่ลืมถาม
ก็ไม่ดำมากพี่
เพราะว่าจะใส่ขี่กลางคืนไง
มันไม่ดำมากมัน
ไม่ดำมาก เออ ใช่
มันไม่ใช่แบบพวกประหลอดเป็น
ไม่มีดำเดียวเนาะไม่มีดำดำเงา
อันนี้ดำด้านเลยพี่ดำเดียว
ดำด้านเลยเนาะ
ฟิวจะมีดำเดียวพี่
ก็สวยดี
มันเรียบๆดีเลยพี่
อืม ไม่หนักด้วย เปิดค้างเมื่อกี้โคตรหนักเลย <laughs> สุดท้ายนะครับสุดท้ายสุดท้าย เรามาเลือกที่เรียวตัวเปิดหมวกเปิดคางนะครับตัวนี้ นี่ รองรับบลูทูธนะครับตัวนี้ใส่บลูทูธได้แล้วนวมก็ คือมันตอนแรกว่าจะเอาฟิลเมื่อกี้แต่แบบ ตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามัน งานเงินอะไรมันก็ดีกว่าเยอะ นี่
ขึ้นพี่เห็นปุ่มเมื่อกี้ที่พี่กดว่า
อ่า
ดันขึ้นมันจะสามารถล็อก เรายกคางขึ้นมันสามารถล็อกยกคางได้
ล็อกหน้ากากไว้
อ่าคือใช่ครับผมแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เราไม่ล็อกเนี่ยมันก็จะไม่ตกอยู่แล้ว อ่า ถ้ามันตกแสดงว่ามันค้างมันมีปัญหาแล้วมันพังแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
พี่ส่งซ่อมที่นี่ได้ฟรีเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานเลย
ครับ
ขอบยางเหมือนกัน ถ้ามันหลุด ข้อแม้ต้องเก็บขอบยางไว้แล้วก็ส่งซ่อมที่นี่ได้พร้อมขอบยางนะฟรีหมดเลยเดี๋ยวทางเราก็จะให้บริษัทเรียวเขาทำให้นะ
อ่า อ่า อ๋อ
แว่นเหมือนกันถ้ามันค้างมันฝืดหรือมันตกลงมาเองแสดงว่ามันเสียอันนี้ส่งซ่อมได้ฟรีตลอดอายุค่าใช้จ่ายอ่าพี่เห็นอย่างเดี๋ยวผม
ครับ อ๋อ อ่า
ช้าๆให้ดูนี่ตรงนี้มันจะเป็นฟรีใช่ไหม
อ่าอ่า ครับ
ดันสุดปุ๊บ มันจะได้ยินเสียงแก๊กนิดนึงก็คือมันล็อกถ้ามันไม่ล็อกแสดงว่ามันเสียเหมือนกันอ่าเนี่ยมันจะเนี่ยดันมาอย่างนี้เหมือนกันกึกนิดนึงอ่านั่นคือล็อก
อืม อืม ครับ
อ่าครับผม
อันนี้คือฟรีหมดเลย
ใช่แต่ว่าสินค้าถ้าไปตกมาอะไรแตกเฟืองแตกอะไรอย่างนี้แว่นชำรุด
อ่า ครับ
อ่านี่พี่ต้องซื้อแยกละ
อ๋ออย่าตกอย่าอะไรอย่างเดียว
ใช่คือถ้ามันแตกถ้ามันแตกดีกว่าถ้าตกมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้ามันตกแล้วอะไรมันพังอะไรเงี้ยพี่ต้องซื้อแยกเอง
ครับ ครับ
ครับ
เนี่ย
พวกนี้จะยุบยากกว่านิดนึงอ่าหมวกมันจะแพงกว่า
อ๋อ อ๋ออันนี้แพงกว่าเหรอ
แพงกว่า อันนี้ราคาสามพันสามร้อยเก้าสิบลดเหลือสองพันแปดราคาเท่ากันแหละแต่ว่า
อ๋อ
คุณภาพมันจะดีกว่า
คุณภาพดีกว่าด้วย
ใช่คุณภาพจะดี
ทำไมดูนี้ดีกว่า
พี่ลองจับพี่ลองจับดู
อ่า ตัวนะ
ถ้าอ่าลองจับงานดู ดีกว่าตรงไหนพี่ลองเทียบดู พวกเปลือกพวกอะไรก็แข็งกว่าอ่านวมก็กระชับแน่นกว่า
อืม
อ่าใช่ครับ
อืม
พวกนี้มันจะกองแก๊งกว่าเนี่ยนวมอะไรมันก็จะแบบบางๆกว่า
อันนี้ของอะไรฮะ
อันนี้ของเนเธอร์แลนด์
ของเนเธอร์แลนด์เลย
เนเธอร์แลนด์เลย
อ๋อแบรนด์เนเธอร์แลนด์แต่ผลิตที่อินเดีย
ใช่ถูกต้องผลิตอินเดีย
แล้วอย่างเดียวเราอะ
อย่างเรียวเรานี่ไทยล้วนเลย
ไทยแล้วเนาะ
ครับผม ไทยล้วนเลยก็จะมีข้อดีข้อเสียคือ
<laughs> อ่าอ่าอะไร
ข้อข้ออ่าอะไหล่เนี่ยจะแพงกว่า แล้วก็อาจจะหายากกว่าในอนาคต ถ้าเรียวก็ง่ายๆเลย มีหมด
เรียบร้อย เรียบร้อยแบบงงๆ <laughs> เรียบร้อยแบบงงๆครับโดนไปแล้ว สองพันหก นะครับโอเคครับเดี๋ยวลอง test กันดูนะครับว่าหมวก Real Storm แบบเปิดคางจะเหมาะกับลุงไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อดีของหมวกเปิดคางได้นะครับเราก็เปิดคางแล้วเราก็เข้า เซเว่นได้เลย แล้วเราก็ ถือน้ำมากินได้เลยนะครับ ครับ เราก็ดึงเปิดเลย นี่ให้มันดังกึกเสร็จแล้วเราก็กินน้ำได้ เสร็จแล้วเราก็ปิด เนี่ยครับสุดยอดมากเลย ใช้งานง่ายนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็จบการรีวิวนะครับการซื้อหมวกยกคาง Real Storm นะครับที่ออโต้อะไรวะออโต้ทูอะไรสักอย่างเนี่ยครับที่ถนนบำรุงเมืองร้านใหญ่เหมือนกัน ไงเพื่อนๆถ้าอยากซื้อหมวกก็ลองไปเลือกดูได้นะครับ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับซื้อเองจ่ายเองนะครับเงินลุงทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับที่ตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ร้อน